สูตรเคราตินนะคะ เวลาที่คุณหกนะคะ หรือเลอะเปิดหนังศีรษะนะคะ เช็ดยังไงนะคะ สูตรนี้นะคะเป็นสูตรเดียวนะคะที่เป็นแชมพูน้ำใสแก้วเนาะนะคะ จะเป็นสูตรเดียวที่สกปรกน้อยที่สุดนะคะ สกปรกประมาณ 5% นะคะ แล้วก็เวลาที่สกปรกใช่ไหม ให้คุณใช้สำลีชุบน้ำนะคะ เช็ดนาทีนั้นเลยนะคะ อย่าปล่อยให้แห้งแล้วเช็ดนะ ให้ใช้สำลีชุบน้ำนะคะ หรือทิชชู่ก็ได้นะคะ เช็ดนาทีนั้นเลยนะคะ แต่ว่าของเขาอะเช็ดง่ายนะคะ พอดีว่า เคราตินนะคะ เป็นน้ำใสแก้วจะ control ง่ายกว่าสูตรอื่นนะคะ control พวกหวีโกรกอะ control เรื่องการทำอะจะง่ายกว่า เพราะว่ามันเป็นน้ำใสนะคะ สูตรนี้อย่ากดเยอะนะ ให้ชโลมทั่วศีรษะเสร็จปุ๊บ ให้ใช้หวีอัดซ้ำนะคะ แล้วก็หมักทิ้งไว้ 15-20 นาทีค่ะนะคะ ถึงจะติดเนาะนะคะ สูตรนี้คุณต้องหมักนะ ไม่หมักไม่ติดนะคะ ทำแบบสระไม่ติดนะ ต้องทำเหมือนโกรกผมเลยนะคะ เปลี่ยนจากเคมีเป็นแชมพูดีกว่าค่ะนะคะ สูตรนี้นะคะ ไร้สารเคมีตกค้างค่ะนะคะ ผลลัพธ์หลังใช้นะคะ เสริมสร้างความมั่นใจสวยขึ้นหนุ่มขึ้นนะคะ บุคลิกดีนะคะ ดูอ่อนกว่าวัยค่ะนะคะ confirm เลยนะคะ ฉะนั้นนะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ผมหงอกหนานะคะ แนะนำสีดำค่ะ ถ้าต้องการหน้า bright นะคะ แนะนำสีน้ำตาลเข้มค่ะนะคะ ที่ร้านคือสูตร The Best สูตรขายดีนะคะ เป็นสินค้า Best Seller ค่ะนะคะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าหกให้เช็ดเลยนะคะ อย่าปล่อยให้แห้งและมาเช็ดไม่ work ค่ะ